การะเกด
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแม่กินข้าวกับส้มตำว้ายพ่อจะอิ่มแล้ว <laughs> แม่กินข้าวกับส้มตำนะคะ
น้ำพระทัยพระแม่เจ้าพันปีเกินกว่าที่ฤดีเอ่ยได้
อืม <laughs>
พระเมตตาเปี่ยมมีมากนับคณนา
ส้มตำกับ ปลา ปลาทอดชิ้นใหญ่เลยค่ะ
พระเนตรประสูติไซราชพ้นรำพัน ยกอัญเชิญพระแม่เจ้ามิ่งเมือง
ว้ายดูพ่อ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 เฮ
มาแต่งแส้งรอบเรือนเจ้าล่า
ยจะอิ่มแล้ว
งามสมประกระเทือนภา
โอ้ my god
ขอพระแม่มิ่งฟ้ามิ่งพร้อมทรงเจริญ
โอ้โหปลาชิ้นใหญ่มาก
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า
อ้ำ
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ
เฮ้ย หล่อนะเนี่ยโอ้โห
ความชุ่มชื้นแบบขีดสุดที่อยากให้คนผิวแห้งได้สัมผัส
คนหล่อ
Eucerin Urea Repair Plus มียูเรียสารให้ความชุ่มชื้นระดับ
คนหล่อ กินปลาตัว ชิ้นเบ้อเร่อเลย
Gold Standard พร้อม ceramide และ จี จีช่วยเติมความชุ่มชื้นคูณสามยาวนาน
ลูกสาวคนที่สองทอดให้
สี่สิบแปด ชั่วโมงยูเรียจากยูซ
นี่ครึ่งตัวนะเนี่ย โอ้โหอย่างใหญ่เลย
ตัวตนใหม่ที่จะ
อืม
ทุกสิ่งที่เคย
<laughs> โอ้ ดูปลาใหญ่มากค่ะ ปลาทอดค่ะ
All New Mitsubishi Triton
ดู <laughs> ใส่ ใส่แว่นดมคิ้วเตอลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ซิสเทม a สลิมเทค ตอบอยากให้ลอง บ้า
แม่กินข้าวเหนียวส้มตำปลาทอด
แน่นช่วยกำจัดคราบพลัคได้แบบ
แล้วก็มีน้ำพริกปลาป่น
ซื้อได้นะ แบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
<laughs> อืม
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะแต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้นใหม่ซันซิล Natural
<laughs> พ่อจะอิ่มแล้วเอาแม่อิ่มแล้วเหรอ
ชมอยากให้เขามีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ
อ๋อเอาซ่อม <laughs>
เพื่อเป็นรากฐานที่ดีในอนาคต
เอาถ้วยไหม
ตั้งแต่เด็กชมเสริมโภชนาการให้เขาด้วย
เอาถ้วยแบ่งไหม
Enfagrow A plus ที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ชมมั่นใจ Enfagrow A plus
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อมเข้มทุกวันกับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเบอร์ดี้สามสิบปี เข้มเคียงข้างคุณ
Lively ยืดหยุ่นสองเท่า สวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆ ไว้ใส่กางเกงใน Lively กางเกงซึมซับสบาย สมบัติครึ่งหนึ่งของคุณอยู่คนแรกก็ต้องตกเป็นของฉันเมื่อเกี่ยวกูอัดไม่ได้นะ
แม่กินข้าวเหนียวส้มตำ
คุณพาก็จะได้รู้ความเจ็บปวดมันเป็นยังไง
น้องฟ้าเป็นอะไรครับ
เทฟ้าได้โปรดติดตามพี่พาดนะคะ นี่มัน
พ่อกินข้าวกับหมูยองยองยองด้วย
เรื่องของเราไม่มีทางเป็นไปได้หรอกค่ะ
หมูหยองต้มจืดแครอท
หลุดพ้นจากไฟพวกนั้นได้
กรงดอกสร้อยคืนนี้ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด
ไอ้ยา พระเอก
สามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
พระเอก พระเอกชูสองนิ้ว
ร้อนงั้นลองฟิวน้ำแข็งใสไม่ใส่น้ำแข็ง ร้อนนะ ใหม่พรฟิวน้ำแข็งใส เย็นพรฟิวน้ำแข็งใส หวานเย็นชื่นใจ ใหม่พรฟิวน้ำแข็งใสลองเลย
เชื้อแบคทีเรียโจมตีต้องครีมอาบน้ำคิเรอีคิเรอีช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย สะอาดทั้งตัว ชัวร์กว่า
ได้มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อ เผ็ดซ่าชาลิ้น และกลิ่นเย็นตาโฟหอมแรงแทงจมูก สองขั้วความอร่อยลองเลย
นี่แกช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหนฉันเทียบมาให้ละว่าถูกชัวร์เขามีแจกโค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมีส่งฟรีด้วยนะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ มีครบถูกชัวร์ซื้อเลยที่ แม่ท้องต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เสริมด้วย ใหม่แอนมัมมาชนาดีไลท์แคลอรี่ลดลง มี แปด คุณประโยชน์คงเดิม อร่อย ดื่มง่าย ใหม่แอนมัมมาชนาดีไลท์
เห็นสองคนเลย <laughs> มื้อเย็นนะคะ
โอ้นี่ของแก ทันทีกับมื้อเที่ยงเดิมๆเที่ยงนี้ไปจาก เค เอฟ ซี มื้อเที่ยงผู้พันเริ่มต้นชุดละเก้าสิบเก้าบาทยี่สิบสามสิงหาคมนี้
มื้อเย็นวันที่สิบเอ็ดค่ะ
แค่ฟัง Spotify ก็ได้เจอ
พ่ออิ่มแล้ว
เจอ เจอเพลงที่ใช่
รักไม่ไหว
ปลาทอดตู